สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex นะครับ วิธีการเทรดแบบโจรสลัดนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ Time Frame Week นะครับ อาทิตย์นี้นะนะครับ ผมจะพาดูว่าทำไมกราฟถึงย้อนลงมานะครับ Time Frame Week เนี่ยบ่งบอกว่ามีแรง buy นั่นแหละ แต่การลงมาตอนนี้เป็นการลงมาทดสอบแนวรับที่ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งสาม นะครับ แต่ไม่ถึงนะนะครับ ก็กราฟกำลังจะขึ้นไปนั่นเองนะครับ และต้านต่อไปของเขานะ เอางี้ดีกว่าให้ถึงต้านใกล้ๆนี้นะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ มีสองต้านนี้นะของ Time Frame Week สำหรับอาทิตย์นี้นะครับสำหรับการเล่นขา buy นะ แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์นะครับ ผมวิเคราะห์กราฟไปให้นักเรียนนะครับ ถ้าท่านใดจะ buy เทรด week นะ ก็รอย่อลงมาตรงประมาณหนึ่งแปดหนึ่งสาม โดยประมาณนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งสาม หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเทรด week นะนะครับ ต่อไปดู Time Frame Day วันนี้เลยดีกว่า วันนี้นะครับจบด้วย doji สีแดงๆนะครับ doji หรือ pin ก็ไม่รู้แหละ แต่มีการลงมาทดสอบแนวรับที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ และการลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้นะ doji แท่งเขียวๆนะ เอ้ยแท่งแดงๆนะ แท่งนี้นะครับ หรือ pin ก็ไม่รู้เห็น body นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ มีเขาเรียกว่าปกติแล้วแท่งพวกนี้นะครับ เราจะต้องรอเข้าออเดอร์อยู่ช่วงช่วงปลายๆไส้นะครับ อันนี้ก็มีการลงมาทดสอบแล้วแหละ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปต่อนะครับ ในส่วนของ Day เหมือนทำแท่ง break ขา buy ก็จริง แต่ว่าแท่งนี้ทำให้ความหมายเปลี่ยนก็คือ มันจะกลายเป็นกราฟวิ่งตาม Time Frame Week นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วแนวต้าน หนึ่งแปดสี่สาม ที่เป็น ที พี แรกนะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ย ที พี สอง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ที พี สาม อย่างเงี้ยนะ จะเป็นจุดที่ทำให้เราเก็บกำไรในกรณีเราช้อนขา buy ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าในช่วงของตลาดอเมริกากราฟไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งแปดสี่สาม ได้นะ เราก็จะยังไงครับ เราก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะได้เล่น sell ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่กราฟยืนผ่าน หนึ่งแปดสี่สาม ไม่ได้นะครับ ต่อไปเราเข้าไปดูแรงซื้อแรงขายที่ Time Frame เอช สี่ ซินะครับ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะครับ ยังบอกบ่งบอกแรง sell ต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้มีการทำ พี เอ sell ที่สมบูรณ์ มีการย้อนกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ยังคงมีแรง sell อยู่นะ ยังค้านกับ Time Frame Day นะครับผม เออ ยังค้านกับ Time Frame Week นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของ Time Frame เอช สี่ เมื่อทุกๆ สี่ ชั่วโมงเกิดแท่งเทียนหนึ่งแท่งนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่กราฟจะกลับตัวเป็นขา buy ตาม Time Frame Week นั้นก็มีนะครับ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ก็เมื่อเวลาที่ Time Frame เอช สี่ นั้นมีการทำ พี เอ buy นั่นแหละครับ ตราบใดที่ยังไม่มีการทำ พี เอ buy ที่สมบูรณ์ใน Time Frame เอช สี่ ครับ กราฟจะยังคงไม่วิ่งตาม เขาเรียกว่าตาม Time Frame Week นะครับ และนี่คือความสัมพันธ์ของอ่าเขาเรียกว่าแท่งเทียนและ Time Frame ครับ ซึ่งมีสอนในบทเรียนอย่างลึกๆเลยนะครับ หลายๆท่านไม่เคยเรียนเรื่องพวกนี้นะนะครับ แล้วเกี่ยวกับพวกวัฏจักรกราฟนะครับ วัฏจักรกราฟในระบบเทรดโจรสลัดก็มีสอนนะครับ แต่อยู่ในห้องเรียนนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ มีคนส่งการบ้านเต็มเลยนะครับสำหรับนักเรียนในคลาสเรียน สิบห้า วันเทพทันใจครับ จริงๆอ่ะเรียนไม่ถึง สิบห้า วันหรอก เรียนแค่ประมาณ สิบ วันเอง แต่ที่ ห้า วันที่เหลือเนี่ยเป็นการทดสอบความเข้าใจและความรู้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถอยู่ร่วมกันไปได้ตลอดนะครับ บทเรียนที่สอนสดๆผ่านโปรแกรม Zoom นะนะครับ ก็สามารถดูได้ตลอดเลยนะ ตรงนี้มาดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ มีการ sell ลงมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ยังคงมาติดแนวรับอยู่นะครับ เดี๋ยวขอขยับแนวรับนิดนึง เพิ่มแนวรับดีกว่านะ ตรงบริเวณนี้นะครับ คือแนวรับ หนึ่งแปดสองหนึ่ง นะครับ กราฟมีการทำ พี เอ buy นะครับ ที่ หนึ่งแปดสามสอง ถ้าจบนะ ก็จะถือว่าเป็น พี เอ buy ที่สมบูรณ์นะครับ เราก็สามารถเข้า buy ได้นะนะครับ แล้วก็ในส่วนของจุด ที พี จุดแรกก็คือประมาณ หนึ่งแปดสี่สาม ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าทะลุ หนึ่งแปดสี่สาม ไปแล้วนะ กราฟในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะครับ จะกลับมาทำเป็น พี เอ ขา buy ที่สมบูรณ์ เพื่อรอรับตลาดอเมริกาช่วงค่ำนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะครับ มีการทำ พี เอ buy ที่สมบูรณ์ในช่วงของตลาดอเมริกานะ เรารอย่อลงมาในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ เข้าไปที่ Time Frame เอช หนึ่ง เพื่อรอเทรดนะ แล้วเราก็สามารถเทรดหน้า buy ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โดยใช้ หนึ่งแปดสี่สาม เนี่ย เป็นจุดเข้าหรือจุด เอส แอล กำไร เอ้ย จุด เอส แอล ขาดทุนนะครับ ก็อยู่ที่เราจะพิจารณาในส่วนของตลาดอเมริกาอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนทุกท่านนะ ช่วงประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ โค้ชเฟิร์สมีไลฟ์เทรดนะ ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมเทรดสดๆด้วยกันนะครับ มาคว้าเงินแสนเงินล้านด้วยกันจากตลาด Forex ช่วงค่ำนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ Time Frame เอช หนึ่ง ไม่มีอะไรมากครับ นอกเสียจากว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ มันคือแนวรับแนวต้านที่เราจะต้องเฝ้าระวังว่าถ้าเกิดว่ากราฟเกิด พี เอ ที่แนวแนวรับนะ เราก็รอ buy นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟเกิด พี เอ Sell ที่แนวรับเนี่ยนะครับ เราจะยูดูยืนยูดูยืนดูอยู่เฉยๆนะนะครับ จะยังไม่ทำอะไรนะครับ รอดูชัดๆก่อน อันนี้คือพื้นฐาน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบยกระดับขึ้นมาเป็นแบบ advance สักหน่อยครับ เราก็จะพิจารณาดูว่า พี เอ sell ตรงนั้นที่อยู่บนแนวรับนะ indicator ต่างๆมงบ่งบอกว่ามีแรง sell หรือไม่นะครับ Time Frame ใหญ่บ่งบอกว่ามีแรง buy หรือแรง sell หรือไม่ support กันหรือไม่หรือว่าสวนทางกัน ก็เราก็จะพิจารณาในการทำกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบเทรดโจรสลัดครับ สามารถทำกำไรได้ทุกวันนะครับ อ่าแล้วแต่ท่านจะปรารถนานะนะครับ มีทุนมากก็ได้กำไรมาก มีทุนน้อยก็ได้กำไรพอประมาณเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเราใช้ศักยภาพของพอร์ตได้เต็มที่นะครับ บวกกับศักยภาพของระบบเทรดแล้วก็ศักยภาพของจิตใจตัวเราเองเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ ถ้าคุณไม่มีจิตใจนะครับที่เขาเรียกว่า อ่า ที่แจ่มใส หรือ เกิดแบบจิตใจที่แบบเกิดการกลัวสภาวะกลัวตลาดอย่างเงี้ยก็อาจจะทนกำไรไม่ได้นะครับ แต่เมื่อคุณใช้ระบบเทรดโจรสลัดทำกำไรได้ทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่เกิน สาม วัน ห้า วันครับ จิตใจคุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่ามีความสุขกับตลาด Forex นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ระบบเทรด Forex แบบโจรสลัดครับ เปิดหลักสูตรเทพทันใจ สิบห้า วันครับ คุณสามารถอ่านกราฟเป็นวิเคราะห์กราฟเป็นและเข้าเทรดตามระบบเทรดโจรสลัดได้ทันทีภายใน สิบห้า วันครับ เรียนผ่านโปรแกรม Zoom วันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ สามทุ่มเป็นต้นไปนะ มีการบ้านทุกวันนะครับ ต้องทำส่งนะ เพื่อจะได้วัดความรู้ตัวเองว่าเข้าใจถึงไหนนะครับ ไม่เกิน สิบห้า วันนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่สามารถอ่านกราฟได้และทำกำไรได้นะครับ โดยไม่ใช้เขาเรียกว่า indicator ที่เขาขายขายกันนะครับ หรือ อี เอ หรือ อ่า ตัวบอกซิกส่งสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับ วันหนึ่งมันก็ต้องตายไปครับ ไอ้ของพวกนี้นะครับ ยิ่งเขาขายขาดหรือขายผูกรายเดือนมันจะยิ่งเก็บเงินคุณนะครับ แล้วคุณไม่ได้ความรู้ครับ เพราะว่าอะไร คุณไม่รู้จักการวิ- วิธีสังเกตกราฟหรือใดๆทั้งสิ้นเลยนะ วันใดไม่มี อี เอ ไม่มีโปรแกรมช่วยคุณก็จมน้ำครับ ตาย แต่ถ้าคุณมีความรู้อยู่ในตลาด Forex จริงๆ ไม่ว่ากราฟจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ คุณก็ยังคงอยู่ในตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตลอดไป นะครับผม อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะ มันคือเรื่องจริงนะ นะครับ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยครับ ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะ สำหรับท่านที่สนใจเรียนนะครับ ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ